GarminForerunner สองสองห้า นะครับ เครื่องนี้เปลี่ยนแบตเตอรี่กับทางร้านร็อคลีไบค์เรียบร้อย อันนี้เป็นแบตเตอรี่ของเดิมนะครับ ที่เสื่อมอายุการใช้งานนะครับ ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ชาร์จไฟเข้าที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ตรงนี้ รุ่นนี้นะครับ ตัวชาร์จเนี่ยพอเก่ามาก็จะ ต้องใช้ยางรัดเอาแบบนี้นะครับ ถึงจะ ชาร์จได้สนิทนะครับ ก็อันนี้ก็ถอดสายชาร์จออกมานะครับ นี่นะฮะ ก็เดี๋ยวเรารอให้ตัวเครื่อง อัปเดตนะครับ นี่นำไปจับสัญญาณ จี พี เอส ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันนะครับ รายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อย เซ็นเซอร์ heart rate ก็ทำงานได้ตามปกตินะครับ ตรงนี้ย้อนกลับนะครับ นี่นะฮะ ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันเรียบร้อยนะครับ อันนี้ปุ่มเลื่อนลงนะครับ เลื่อนขึ้นนะครับ นี่นะฮะ เซ็นเซอร์ heart rate กำลังวัดอัตราการเต้นหัวใจนะครับ แต่ตรงนี้อาจจะไม่ได้ real time นะครับ ก็ต้องรอนานสักนิดหนึ่ง แต่ถ้าจะให้เร็วที่สุดนะครับ ก็คงจะต้องเข้าโหมดกิจกรรมนะครับ อันนี้ล็อกหน้าจอไว้นะครับ แล้วก็สตาร์ทเข้าไปนะครับ นี่นะฮะ เซ็นเซอร์ heart rate วัดอัตราการเต้นหัวใจได้ที่ เจ็ดสิบเจ็ด ครั้งต่อนาที เจ็ดสิบแปด ครั้งต่อนาทีนะครับ พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับ ตรงนี้ก็กำลังทำการประมวลผล อยู่นะครับ นี่นะ ขึ้นเป็น หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบสาม นะครับ ตรงนี้ก็ อยู่ที่ กำลังลดลงมา เพราะว่าทำการประมวลผลนะครับ ตรงนี้ก็พร้อมส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับ ก็ต้องแจ้งเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับ ว่าเครื่องทุกรุ่นทุกยี่ห้อเขาไม่ได้ให้เปิดซ่อมนะครับ การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถใส่ลงว่ายน้ำ อาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกตินะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการนะครับ ขอบคุณมากครับ